ทำอะไรต่อวะวัดที่ผู้หญิง
เออ แล้วทำอะไรต่อ
ก็จะไปให้สั้นกลับไปที่ถ้ำ
กลับไปที่ถ้ำเหรอ โอเคงั้นกลับไปที่ถ้ำโอเค ไป
อย่างนี้ก็จะปีก็จะปิ้นยาวๆ
กีตัวไหนมาเร็ว
ข้าพเจ้าเหมือนได้ยินเสียง ข้าพเจ้ารู้ ข้าพเจ้าได้ยิน
ขอบอกว่าเดี๋ยว
ข้าพเจ้า
เข้าเข้าก่อนกีเข้าก่อน กีตัวไหนอะ
ที่มาเป็นเชื้อไฟ
ตัวไหน
เชื้อเพลิง
ไม่มาด้วยกันละอยู่ไหนแล้วอะ
ใกล้ๆตัว พอดีสีดำ
ตัวไหนอะสีดำผ่านเอาเอาตัวอยู่ตรงนั้นไป
เห็นละ
ไปเร็วกี รอรอก่อนรอก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไปเลยจังหวะสั้นๆ
แล้วก็
โอ้ย โอ้จีจีอ้าว โอ้โอ้ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหนโอ้
แล้วเพื่อนอ่ะคือเพื่อนไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ อะไรผ่านไปไม่รู้อะไรผ่านไปไม่รู้
เดี๋ยวและและเพื่อนคนเนี้ยคือคือหายไปไหน เย้เพื่อนเพื่อนเป็นคนหัวดำเนี่ยอ้าวเอาไม่วะเออวะไปแล้ว
ไม่รู้เขาน่าจะเดินเล่นมั้ง
ไม่ไม่คือเขาหายเออยังอันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายละโอเค โอ๊ยอ้าวจบแล้วโอ้อ้าวจบแล้วเหรออ้าวจบแล้ว เย้ ต่อไป Halloween Trial ไหม
ไม่แค่นี้พอแล้ว
ไม่เล่น Halloween Trial ด้วยดิ
เขาต้องไปเรียนตอนสิบสี่นาฬิกา
อ้าว จบแล้ว
อืม
ตัวเล็กตัวเล็กเราจะเล่นไหมตัวเล็กจะเล่นไหมตัวเล็กจะเล่นไหม
ฉันไม่ได้ป่วยตัวเล็กตัวจะเล่นได้ไหม เฮ้ยจบแล้วอ่ะ ฉัน เธอทำให้พังซามาเนี่ยเย้วิทริอลจบแล้ว ดึงดึงดึง
เอาเซิร์ฟเลยไหม
ดึงดึงดึง เย้จบแล้ว
เสียงแบบเสียงโคตร
จ้าไปละ
เลย